การอะไรเมื่อกรับมาถานเขาบันรดท่านพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือว่าต้องการให้ทุกคนไปนิพพานตอนนี้การที่ต้องการไปนิพพานก็ต้องหมายถึงว่าการปฏิบัติจะต้องเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงคือเป็นพระอรหันต์ตอนนี้ก็จะขอพูดเป็นตอนบระยะไป ถ้าหากว่าบรรดาญาโยงพุทธบริษัททั้งหลายมีความมั่นใจในปฏิปทาและก็หวังนิพพานในชาตินี้สิ่งที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำก็คือหนึ่งทานการให้ทานการให้ในกระหมายความเราจะมีให้เวลานี้หรือ,อยังไม่มีก็ไม่สำคัญถ้ามีและพอมีโอกาสจะให้ได้เราจะให้ ถ้าโอกาสให้ยังไม่มีหรือยังไม่มีจะให้ตั้งใจคิดว่าถ้าเรามีเรามีของที่พึงให้ทานได้เราจะให้โอกาสใดที่มึงมีผู้รับทานเราจะให้ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ท่านเียว่าจาคารุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานตัดโลภความโลภต่อมาก็บรรดาแทานพุทธบริษัทต,ต้องทรงสินให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไปสินธรมัยจร์คือสินแปดเพราะสินแปดนี่เป็นกำลังใจตัดโทสะความโกรธหลังจากนั้นก็จเจริญภาวนาภาวนานี่มีสองอย่างคือสมถภาวนากับวิปัสนาภาวนาสมถภาวนากับวิปัสนาภาวนานี่ต้องทำพร้อมกันมันแยกกันไม่ออกคือว่าอันดับแรกกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก ทำจิตให้ทรงตัวนี่ว่ากันเฉพาะท่านเยปนิพานในชาตินี้นะแล้วก็หันจิตเข้ามาดูร่างกายเพราะร่างกายของเรานี้ไม่ช้าไม่นานานักมันก็ต้องตายในเมื่อมีจิตวิญญาณออกจากร่างไปแล้วมันก็ต้องน,นังนอนทับถมพื้นแผ่นดินมีคนเขาทอดทิ้งแล้วคนที่รักเราที่สุดเวลาตายแล้วคนเลกรัก เขก็ทอดทิ้งไปเหมือนกับทอดไม้ที่ไร้ประโยชน์ให้พิจารณาร่างกายเป็นสำคัญวาร่างกายเป็นนิจจังเป็นของไม่เที่ยงร่างกายเป็นทุกร่างกายเป็นนัตตาหลังจากนั้นกจ็จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่เพราะท่านที่ต้องการนิพพานนะถ้าท่านที่มีความต้องการจะตัดอบายภูมิเด็ดขาด ม,มีความรู้สึกว่าชาตินี้ตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่มีเป็นเปรกก็ไม่มีเป็นสนระกายก็ไม่มีเป็นสัตวิชันก็ไม่มีสสมเปล่าอย่างต่ำที่สุดเราจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุขหรือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพลมถ้ามีความต้องการอย่างนี้คือไม่ต้องการลงอบายภูมิ ให้พยายามตัดสัญญาณสามรายการสัญญาณสามรายการข้อแรกก็นหนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องเป็นทุกข์มันต้องตายร่างกายของเราที่ทรงอยู่นี่มันต้องตายตายแน่มีความเชื่อมันร่างกายต้องตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก่อนที่ตายเราจะทรงความดีป้องกันอบายภูมิขึ้นหนึ่ง ยอมเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความเป็นจริงและรายการที่สต่อไปตั้งใจรักษาสินห้าหรือกำหนดสิบให้ครบถ้วนอันดับแรกจะรักษาสินห้าครบก็ได้ต่อไปก็รักษากำหนดสิบให้ครบถ้วนถ้าอย่างนี้บรรดาญาโยมพทุทธบริษัททุกคน ที่ปฏิบัติได้อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วแต่นอดีตกระทั่งปัจจุบันจะไม่สามารถให้โทษท่านคือเวลาท่านตายแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษคือมันคือมีกำลังบุญเหนือบาปถ้าท่านก็ไม่ต้องตกนรกเพราะการฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติพฤติกรรมเป็นต้นมาในการก่อน ก็มีอย่างเดียวถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรมบ้างตามกำลังใจคนจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรมกลับมาเกิดเป็นคนตายจากคนใหม่ก็เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรมบ้างตามกำลังบารมีรวมความว่าไม่ต้องลงอบายภูมิแต่ว่าถ้าทําได้อย่างนี้ที่ไม่กลับมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนไม่มากนักไม่นานนักไปนิพพาน ถ้ามีกำลังใจอย่างตำ่ำก็เกิดเป็นคนอีกเจ็ดชาติถ้ามีกำลังใจอย่างกลางก็เกิดเป็นคนอีกสามชาติถ้ามีกำลังใจเข้มข้นก็เกิดเป็นคนอีกชาติเดียวเป็นปณนิพานนี่ว่ากันถึงท่านที่มีกำลังใจเข้มข้นไปกลางหวังไม่ต้องการลงอบายภูมิทุกชาติถ้ายังจะเกิดกี่ชาติก็ตามไม่ต้องการลงอบายภูมิ ตอนนี้ไปก็อย่าพูดถึงอารมณ์ใจปกติขบัรดาญ่าโยมพธบริษัทที่มีกำลังใจยังไม่เข้มข้นนักคิดว่าชาตินี้เราไม่ลงอาัยภูมิได้ก็ดีแล้วถ้าตายจากความเป็นคนเราจะเกิดเป็นเทวดาก็เอาจะเกิดเป็นนางฟ้าก็เอาจะเกิดเป็นพรหมก็เอาหรือว่าจะกลับมาเป็นคนใหม่ก็เอาแต่ว่าเราไม่ต้องการลงอาวัยภูมิ อันนี้ที่บอกว่านี่เป็นการป้องกันได้ชาติเดียวแต่ว่าทุกคนถ้าปฏิบัติในการป้องกันได้ชาติเดียวได้ไม่นานนักอารมณ์ใจเข้มข้นก็สามารถป้องกันได้ทุกชาติถ้าป้องกันอบายภูยิได้จุชาติก็มีโอกาสจะเข้านิพพานได้โดยง่ายนี่วิธีปฏิบัติป้องกันชาติเดียวคือเอาชาตินี้ชาติหน้าจะเป็นยังไงว่ากันใหม่ก็ ขอบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายความดีที่ท่านทำเนี่ยท่านทำทุกอย่างเป็นความดีหมดอย่างการที่ท่านถวายสังฆทานสังฆทานนี่ก็มีอานิสงสูงมากคนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตบุญบารมีของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ห้าที่เรียกว่านิมมาลารดี แต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถวายสังฆทานมักจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าหลายๆคนหลายๆคนติดดาวดึงแต่ความจริงบารมีจริงๆสูงกว่าดาวดึงดาวดึงเป็นสวรรค์ชั้นที่สองสวรรค์ชั้นนิมมานดีไปสวรรค์ชั้นที่หาตามที่ตามระัศดูที่กล่าวไว้ในวิมานวัตถุในแม่ตจบิดก ท่านกล่าวว่ามีพี่น้องสองคนสมัยพระพุทธเจ้าเป็นผู้หญิงสำหรับคนพี่ชอบถวายทานกับพระที่ท่านชอบใจคือพระองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามที่ชอบใจปฏิบัติถูกใจถวายทานกับเฉพาะองค์นั้นสำหรับน้องสาวก็จะถวายทานมั่งจะเอาแบบพี่สาวเอาแบบเฉพาะแต่ว่าพอดีพบพระอรหันต์เข้า พระอรหันต์ท่านแนะนําบอกว่าการถวายทานจฉเพาะบคุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์เมียนิสงส์งมากท่านไม่ปฏิเสธแต่ท่านบอกว่าการถวายทานแกนพระอรหันต์ร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระบาเจพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานแด่พระบาเจพพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง น,น,นี่จะไหวทานแน่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้งขอโทษถวายทานแน่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้งท่านบอกว่าการถวายสังฆทานมีอานิสงส์เลิศเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นโยมอยากจะทําทานให้มีผลมีผลมากก็จงถวายเป็นสังฆทานท่านบนนั้นก็บอกว่าถวายสังฆทานทำยังไงท่านก็บอกว่าไม่ม,ไม,ไมีไม่ต้องมีวิธีกรรม เป็นแต่เพียงว่าถ้าพระนั่งอยู่องค์เดียวนําของก็ปฎิวยายบอกว่าของนี้ถวายเป็นสังฆทานพระก็จะไปใช้ในรูปของสังฆทานถ้าหาว่าพระนั่งอยู่ตั้งแต่สีองค์ขึ้นไปไม่ต้องพูดอะไรเลยแต่ว่าอย่างพวกเรานี่ยญาติโยามุทธบริษัทนํนามาถวานี่จะมาทราบแล้วว่าเป็นสังฆทานนะก็ไม่ต้องบอกให้โยมผู้หญิงก็ถวายตามนั้นถวายทุกครั้งเป็นสังฆทานหมด รายกฏว่าเมื่อตายจากความเป็นคนสองพี่น้องพี่ก็ตายน้องก็ตายคนพี่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชันดาวดึงสติวโลกมีนางฟ้าเป็นบริพานหลายพันคนมีวิมานแพรวพราเป็นแก้วเป็นทองประยับสำหรับน้องสาวตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าชั้นนิมารดีชั้นที่ห้าอยู่มาวันหนึ่งรายกฏว่า ตองสาวมาเยี่ยมพี่สาวพี่นัยืนคุยกันพระอินทร์เห็นเข้าเห็นว่านางฟ้าที่ไหนมาแปลกประหลาดมีรูปร่างสวยงามเป็นพิเศษมีเครื่องดับแปววพราวแสงสว่างก็มากท่านเมื่อสองพี่น้องจากกันไปแล้วท่านก็ไปถามพี่สาวที่อยู่ชั้นดาวดึงถามว่าใครมาคุยกับเธอท่านก็บอกว่าคนที่มาคุยนั่นคือพี่สาวไอ้คุณน้องสาวเวลานี้ไปอยู่ชั้นนิมานาดี ถพราะเธอถวายสังฆทานก็เป็นนั้นว่าการถวายสังฆทาน,นเนี่ยมีอานิสงส์มากเป็นดิพิเศษถ้าญาติโยมติดใจในสังฆทานก็สามารถจะกันนรกได้ในครั้งหนึ่งแต่เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้มันแน่นอนคือตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจในหมายความมันนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์เนี่ยก็หมายความว่าต้องท้งวัน กินข้าว,ไม,ไ,าวไม่นึกถึงก็ได้ถถาจาระปัสสวะไม่นึกถึงก็ได้จะนึกถึงก็ได้ตามใจชอบแต่ว่าตื่นมาใหม่ๆนึกก่อนหลับตั้งใจนอบน้อมคือน้ระตาการไหว้นึกถึงพระพุทธเจ้าดอตั้งตั้งใจไหว้แทนด้วยด้วยความเคารพหรือว่าถ้าจเจริญกรรมาฐานให้จเจริญพุทธานุสติกรรมาฐานนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างที่เราฝึกมโนยิธินี่ก็เป็นพุทธานุสติ ถ้าก่อนที่ทําอะไรทั้งหมดครูต้องแนะนําให้นึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้เป็นพุทธานุสติแต่ว่าใช้กําลังเป็นอภิญญานี่การที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลยยังก็พราหมณ์อาทิตติการปรพุพกาพราหมณเขาใต้กูลนี้เขาเป็นอาจารย์ของพราหมณ์เขาไม่ครบพุทธศาสนาเพราะเล่าเยอๆ มือก็ไม่ไหวบายก็ไม่เคยใส่เทศก็ไม่เคยฟังต่อมาลูกชายเขาป่วยไข้ไม่สบายในเมื่อมันไม่หายมีทุกขเวทนามากยังมีความรู้สึกว่าความเป็นมหาเศรษฐีทรัพย์สินของพ่อไม่มีความหมายพ่อแม่ไม่มีความหมายหมอไม่มีความหมายเพราะไม่ได้ช่วยเราหายจากโรคโรคหนักเข้า ่อมาเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้า,าคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณโคดมในใจดีช่วยเรื้องทุกข์ของคนได้ยังนึกในใจว่าขอพระสมณโคดมมาช่วยห,หายโรคขณา,าที่นึกอยู่อย่างนั้นนนั่เองก็บังเอิญเขาตายในเวลานั้นเมื่อตายจากความเม็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร มีทองคํามีวิมานทองคําเป็นที่อยู่และมีต่างหูเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับจึงนะยังมีนามว่ามาตัตตกรุนเลีเทพบุตรแปลว่าเทวเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยงต่อมาพ่อกับลูกพบกันเขาเล่ารัดรัดไปเลยเวลาจํากัดลูกก็นแนะนําพ่อบอกให้ทําบุญในศาสนาของสมณคดมเธอได้เป็นเทวดาแล้วพ่อก็มีความมั่นใจว่าเห็นอย่างนั้นยังไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ไปถึงก็ถามว่าพระสมณโคดมคนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยไม่เคยยกมือไหว้แล้วก็ไม่เคยใส่บาทไม่เคยฟังเทศตายแล้วเป็นจะไปไปเกิดไปสวรรค์มีไหมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระพรมณะดูก่อนพรามคนที่ไม่เคยไหว้ยกมือไหว้แต่ถาคตไม่เคยใส่บาทไม่เคยฟังเทศ นึกถึงชื่ออย่างเดียวตายแล้วไปเกิดเป็นสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกโกดท่านก,ก็ถามว่าเมื่อเช้านี่เธอพบแล้วใช่ไหมฟางก็ยอมรับว่าพบแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบาทีิแก้วจึงได้เรียกมัตตกุณนาีเทพุให้มาพร้อมวิมานในเมื่อวิมานก็เทวดาล,ลอยมาเทวดาก็มาด้วย คนก็แตกตื่นตกใจกันดีใจมากไม่เคยเห็นนิดาไม่เคยวิมานพอวิมานลอยเข้ามาใกล้มัตตกุณารีเทพบุจึงลงจากวิมานมาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตากราบที่เท้าหลังจากนั้นพระเจ้าก,ก็ทรงเทศพอเทศจบเธอได้เป็นพระโสดาบันกร่าความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัททุกคนไม่ต้องการให้ลงนรกในชาตินี้แต่ชาติหน้าไม่สาบเหมือกันนะ เอาใจในชาตินี้ไว้ก่อนให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไปอนุสติคือตามนึกถึงไว้ด้วยความเคารพอย่างนี้เวลาใกล้จะตายกําลังใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าจะรวบรวมไปสมาธิจะเห็นภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้ทุกท่านจะไม่ลงนรกถาตอนนี้ไปก้อนดาญาโยงพุทธบริษัทหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานมารรมฐทาน